ลังกาสุกะยุคแรกแล้วก็ศรีวิชัยช่วงนั้น อาณาจักรสุโขทัยยังไม่เกิด
อ๋อครับ
ก็หมายความว่าความเจริญของภาคใต้เนี่ยปรากฏหลักฐานจากโบราณเนี่ยก่อน
ก่อนก่อนที่ไหนอ๋อครับ
ก่อนความเจริญของรัฐสยาม ที่มีเมืองหลวงคือสุโขทัย
อืมครับ
นะครับ อ่าคราวนี้พอเป็นศรีวิชัยแล้วศรีวิชัยเองก็ก็เสื่อมไปเนื่องจากอาณาจักรโจละของอินเดีย
อืม ครับ
เข้ามาต้องการอำนาจในการค้าทางเรือ
อืม
ก็เลยมาปราบปรามหัวเมืองของ
อืม
ของศรีวิชัย
ครับ
นะศรีวิชัยก็ถอยร่นท้ายสุดก็ ก็เหลืออำนาจอยู่ที่ชวากับสุมาตรา
อืม อืม
แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนราชวงศ์มาเป็นอาณาจักรมัชปหิต
อืม
นะเพราะอาณาจักรมัชปหิตก็มีอำนาจขึ้นมาพร้อมกันนั้นแหละครับตอนเหนือตอนบนก็เริ่มมีอาณาจักรสุโขทัย
ครับอ๋อ
นั่นแสดงอำนาจของสุโขทัยเริ่มแผ่ลงมา
ครับ
ขณะที่มัชฌปิตของของชวา
อืม
ก็แผ่ขึ้นมาปัตตานีอยู่ตรงกลาง
อืม อืม
ช่วงนี้ครับเกิดการทับซ้อนของอำนาจปัตตานีซึ่งเขาถือว่าก็มีตัวตนของตัวเองอยู่มีการปกครองที่เป็นอิสระขณะเดียวกันสุโขทัยก็ขยายอำนาจลงมา
ครับ ครับ อืม
มัชฌปิตก็แผ่อำนาจขึ้นมา
ครับ
หลักฐานที่พบอยู่ในผู้คนปัตตานีก็พบว่าความเชื่อเกี่ยวกับชวาโดยเฉพาะมัชฌปหิตเนี่ยเช่นเรื่องกริชเรื่องเหรียญเรื่องวายังกูเละหนังตะลุงชวาเรื่องภาษาที่ใช้เรื่องความเชื่อเนี่ยรับอิทธิพลจากชวามาก
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนมาลายูปัตตานีเนี่ยจึงมีร่องรอยของอารยธรรมชวา
ครับ
มากทีเดียวครับ
อืมครับ
ในขณะที่อิทธิพลของสยามตอนบนถ้านับไม่ว่าภาษา
ครับ
ความเชื่อศาสนาหรือ หรือสิ่งของที่ใช้กันประจำวันเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย
อืมครับ
แต่ก็มีหลักฐานการค้าทางเรือเช่นเครื่องถ้วยสุโขทัย
อ๋อครับครับ
นั่นแสดงความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าทำประเพณีรับชวาแต่ถ้าการค้ารับอิทธิพลจากสุโขทัยค่อนข้างมาก
อืมอืม ครับครับ ครับที่
เพราะปัตตานีเลยกลายเป็นเริ่มผสมผสาน